สวัสดีค่ะทุกคนคุณครูน้ำฝนเองนะคะ เดี๋ยว อี พี นี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการคัดลอกนะคะรูปภาพในโปรแกรม Microsoft Word นะคะที่อยู่ในคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กของเรานะคะ มีวิธีการคัดลอกยังไงนะคะทำไมถึงต้องสอนวิธีการคัดลอกนะคะ บางคนนะคะอ่าอย่างเช่นตัวอย่างที่ทำให้ดูวันนี้นะคะ ก็คือคัดลอกสัญลักษณ์ของเด็กๆนะคะ สัญลักษณ์ที่เราอยากได้นะคะ ก็คือเราจะไม่คัดลอกทีละหนึ่งภาพนะคะ เราจะคัดลอกพร้อมกันเป็นกลุ่มทีละสามภาพเลยนะคะ เพื่อให้สะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ในการคัดลอกเนี่ย คุณครูน้ำฝนเคยทำคลิปการถ้าเราไม่คลิกขวาที่เมาส์นะคะ เราสามารถกด Ctrl ค้างไว้นะคะ แล้วก็คลิกที่รูปภาพได้นะคะ วันนี้เราก็จะมาใช้เทคนิคในการกด Ctrl ค้างไว้เหมือนเดิมนะคะ อันดับแรกเลยให้เราเปิดโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมานะคะ จากนั้นให้เตรียมรูปภาพที่เราต้องการจะคัดลอกนะคะ มาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปเลยนะคะ จากนั้นนะคะทำการคลิกขวาที่รูปภาพนะคะ หาพื้นที่ว่างที่เราต้องการจะวางรูปภาพนั้นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเคลียร์หน้ากระดาษของเราก่อนนะคะ จากนั้นเลยในการกดวางนะคะ ทุกคนเราจะไม่กด Ctrl V นะคะ เราจะคลิกขวาแล้วก็ทำการวางนะคะ ส่วนในการวางเนี่ยจะมีสองรูปแบบก็คือวางแบบวางเฉยๆนะคะ แล้วก็วางแบบรูปภาพนะคะ วางแบบวางเฉยๆเนี่ย ก็คือจะวางแบบที่เราคัดลอกต้นฉบับมานะคะ ก็คือสามารถเคลื่อนย้ายวัตถุนั้นได้ แต่ว่าถ้าเราวางแบบรูปภาพเนี่ย รูปภาพจะไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะ ในกรณีที่เกิดปัญหาในการเคลื่อนย้ายนะคะ ให้ทุกคนดับเบิลคลิกนะคะ จากนั้นข้างบนนะคะบนแท็บข้างบนเนี่ยเขาก็จะแสดงการตัดข้อความขึ้นมานะคะ ให้เราคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็เลือกตำแหน่งในการวางด้านหน้านะคะ จากนั้นรูปภาพของเราก็จะสามารถเคลื่อนย้ายได้ค่ะ ทีนี้เรามาคัดลอกนะคะ รูปภาพก็คลิกขวาเหมือนเดิมค่ะ ทำการคัดลอกแล้วก็วางรูปภาพต้นฉบับก่อนนะคะ เราจะใช้รูปภาพต้นต้นฉบับทั้งหมดสามรูปภาพด้วยกันนะคะ จากนั้นพอได้แล้วนะคะ ได้ต้นฉบับแล้วก็ทำการกด Ctrl ค้างไว้นะคะ ที่แป้นพิมพ์ของเรานะคะ กดค้างแล้วก็คลิกที่รูปภาพนะคะ ทั้งสามรูปภาพของเราเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม จากนั้นนะคะ คลิกขวาที่เมาส์ค่ะ พอได้สามภาพแล้วคลิกขวาที่เมาส์เนี่ยค่ะ ทำการคัดลอกค่ะ จากนั้นนะคะเราจะวาง วางในคำสั่งแรกนะคะ แล้วเราก็เลื่อนวัตถุหรือว่ารูปภาพที่เราวางเนี่ย จัดวางได้ตามความเหมาะสมหรือว่าตามใจชอบของเราเลยนะคะ ทำการ ทำการวางแบบนี้ซ้ำๆได้เลยนะคะ วางตามที่เราต้องการเลยนะคะ ถ้าใครนะคะกำลังมองหาวิธีการ วางวัตถุนะคะ หรือว่าวางรูปภาพในโปรแกรม Microsoft Word เนี่ย สามารถใช้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ